ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมารีวิว ต้มถั่วเขียวใส่ ลําไยอบแห้งเนาะค่ะ เป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะ วิธีขั้นตอนที่ต้ม อันนี้คือต้มแล้ว อันนี้กำลังสิกิน มื้อนี้มี ลําไยอบแห้งต้มถั่วเขียว แล้วก็มีส้มตำค่ะ มื้อนี้ตำแตง ใส่ ใส่แครอท ใส่ลูกชิ้น ลูกผสม ไก่หมูค่ะ แล้วก็มีไอ้ปูอัด มีหมูยอ กินกับขนมจีน ผลไม้มีส้มโอคือเก่าค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งวิธีเฮาต้มเนาะค่ะ ต้มถั่วเขียว หลายๆคนเพิ่นหาเพิ่นสนใจเนาะค่ะ เอาไปต้มกินได้เนาะค่ะ ใส่ลําไยอบแห้งแซ่บๆเป็นเมนูสุขภาพคือกันค่ะ แต่ว่าเมนูสุขภาพก็อย่าไปใส่น้ำตาลหลาย มันสิออกหวานเนาะค่ะ เฮาก็ใส่ พอเฮากินได้ล่ะค่ะ บ่ต้องหวานมาก สำหรับผู้ใดเพิ่นมักหวานเพิ่นก็ใส่หวานได้เติมได้เนาะค่ะ ไปเบิ่งวิธีต้มลําไยเลยค่ะ อันนี้เป็นลําไยอบแห้งค่ะ เสียมาต้มใส่ถั่วเขียว จริงๆเขาเคยลงคลิปไปแล้วนะคะ แต่ว่ามื้อนี้สิตำแตงนำ กิน ถั่วเขียวต้ม เป็นของหวานเนาะค่ะ อันนี้เขาล้างน้ำสองสามน้ำแล้วเขาถึงเอามาแช่น้ำล้างฝุ่น ล้างความสกปรกมันออกแล้วเนาะค่ะ ก็เลยเอามาแช่น้ำแช่น้ำไว้สองชั่วโมง เดี๋ยวสิมาล้างอีกรอบหนึ่งสิเอาไปต้มเนาะค่ะ ต้มใส่ลําไยอบแห้งนี่นะคะ ค่ะ อันนี้ถั่วเขียวเราล้างแล้ว ล้างสะอาดแล้ว ใส่ตะแกรงร่อนน้ำให้สะอาด หลายๆน้ำ แล้วก็ลําไยก็ล้างแล้วค่ะ ใส่ถั่วเขียวลงไปแล้ว จริงๆบางคนเขาบอกให้ต้มลําไยก่อน จริงๆมันต้มถั่วเขียวนี่แหละค่ะ เพราะถั่วเขียวนี่มันจะเปื่อย เปื่อยช้า อันนี้ร่อนแล้วมันก็ยังมีฟูขึ้นอยู่ ก็ต้องคอยตักออกค่ะ เพราะว่าเม็ดที่มันไม่สมบูรณ์ ใส่ลําไยแห้งลงไปเลย ล้างสะอาดแล้ว แล้วก็จะเคี่ยวให้ถั่วเปื่อยแล้วถึงจะใส่น้ำตาล ใช้น้ำตาลทรายแดง หรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้ อันนี้เราจะใช้น้ำตาลปี๊บ ผสมกับน้ำตาลทรายแดงที่เขาไม่ขัดสีอะค่ะ สีน้ำลําไยอบแห้งเวลาต้มมันก็สีน้ำมันสิบ่ใสนะคะ น้ำมันสิเป็นแดงๆจังซี่ล่ะ ถั่วก็เริ่มเปื่อยแล้ว เราสิใส่น้ำตาลปี๊บก่อนค่ะ อันนี้คือน้ำตาลปี๊บ บ่เฮ็ดหวานแห้งค่ะ เพราะว่าใส่น้ำตาลสองอย่าง นี่น้ำตาลทรายค่ะ ตาลทรายแดงขอโทษด้วยค่ะ เสียงดังไป กินถั่วเขียวมีประโยชน์ค่ะ จริงๆนี่ บางคนเพิ่นบ่ใส่น้ำตาลเลยก็ได้ ก็สิปะแลมปะแลมน้ำไอ้ลู่ไยมันสิออกหวานนิดนึงเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้กินหลายคนก็เลยต้องต้มเยอะใส่น้ำตาล ถ้ามันบ่หวานค่อยเติมลงอีกรอบนะคะ อันนี้ให้มัน ละลายก่อนน้ำตาลบ่ทันละลาย ผู้ใดกินหวานก็เติมใหม่ได้ มีปัญหาในเสียงเสียงแหบเสียงแห้ง เวลาเว้าก็ติดติดขัดขัดขอโทษเด้อค่ะ มันหอม หอมลู่ไยกับหอมถั่วเขียวนี่อร่อยนะคะ อร่อยมากๆ บ้านนี้ทำกินเป็นประจำ ต้มทีก็อย่างนี้แหละค่ะ ทีละโล ลู่ไยอบแห้งก็ซื้อมาเก็บไว้ เวลาจะกินก็เอามาทำกิน อยากกินเมื่อไหร่ก็ต้ม ถั่วเขียวก็ซื้อมาไว้ ขาดไม่ได้ค่ะบ้านนี้ชอบกิน เด็กๆก็ชอบค่ะ กินได้ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุ เพราะว่าถั่วเขียวนี่มันมีประโยชน์อยู่แล้ว หวานแล้วพอแล้ว ถั่วก็น่าจะได้แล้ว เปื่อยมากมันก็ จะเละไปเลยถั่วเขียว ได้แล้วค่ะ นี่แหละค่ะคือ วิธีต้มถั่วเขียวใส่ลู่ไยอบแห้ง เสร็จแล้วค่ะ วิธีต้มถั่วเขียวใส่ลู่ไยอบแห้ง ผู้ใดต้องการ ต้มกินเองก็เอาไปเฮ็ดได้เนาะค่ะ ต้มไม่ยากหรอกค่ะ ต้มลู่ไยอบแห้งกับถั่วเขียว มีประโยชน์ค่ะ ผู้ใดบ่มักหวานก็อย่าไปใส่น้ำตาลหลาย จบคลิปแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์คนทุ่งกุลาพัดทินคือเก่าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ